ค่ะส่วนความเคลื่อนไหวทางการเมืองภายในประเทศของเรานะคะซึ่งปลายเดือนนี้ก็จะมีการเปิดประชุมสภากันแล้วซึ่งทางด้านของคุณสุเทพเทือกสุบรรณก็ออกมา ยอมรับนะคะว่าไม่หนักใจค่ะกรณีที่พรรคเพื่อไทยนั้นเตรียมที่จะยื่นยติอภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐบาลนะคะเนื่องจากพร้อมที่จะชี้แจงทุกข้อมูลค่ะส่วนกรณีที่ร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุงประกาศว่าจะไม่เข้าร่วมการอภิปรายในครั้งนี้เห็นว่าเรื่องนี้เป็นความเห็นส่วนตัวภายในพรรคเพื่อไทยค่ะ นายสุเทพเทือกสุบรรณรองนายกรัฐมนตรีด้านความมั่นคงและเลขาธิการพรรคประชาธิปัตย์กล่าวถึงการอภิปรายไม่ไม่ไว้วางใจรัฐบาลซึ่งพรรคเพื่อไทยได้เตรียมประเด็นไว้หลายเรื่องรวมทั้งเรื่องการใช้งบของศูนย์อำนวยการแก้ไขสถานการณ์ฉุกเฉินหรือสอช โดยยืนยันว่าไม่รู้สึกหนักใจเพราะการแก้ไขปัญหาความไม่สงบของบ้านเมืองตลอดสองปีที่ผ่านมานั้นมีข้อมูลเอกสารหลักฐานและข้อเท็จจริงที่สามารถชี้แจงต่อสภาผู้แทนราษฎรได้
ส่วนที่ร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุงประธานสสพรรคเพื่อไทยนะคะได้มีการประกาศว่าจะไม่ร่วมการอภิปรายภายใต้การนำของนายมิ่งขวัญแสนสุวรรณจะทำให้การอภิปรายลดระดับความเข้มข้นหรือไม่อย่างไรนายสุเทพก็กล่าวว่าเป็นเรื่องภายในของพรรคเพื่อไทยนะคะตนคงไม่สามารถไปก้าวล่วงเขาได้ทั้งนี้สิ่งสำคัญไม่ได้อยู่ที่ตัวบุคคลแต่ว่าอยู่ที่การนำเสนอข้อมูลซึ่งหากมีการชี้ชัดว่าเป็นความบกพร่องของรัฐบาลก็ต้องเอาข้อเท็จจริงหลักฐานพยานทั้งหลายไปชี้แจงนะคะ
ผมคงไม่ตอบเรื่องข้างหน้าแล้วนะครับ เพราะว่า ต่อไปเดี๋ยวก็เหมือนกับเป็นการสบประมาทหรือเป็นการท้าทายหรือเป็นการอะไรต่ออะไรไม่ไม่ไม่ดีนะครับแต่ว่า รัฐบาลไม่เป็นห่วงครับ
ท่านรองฮะการที่คุณเฉลิมประกาศที่จะไม่ร่วมอภิปรายในฐานะที่คุณขวัญจะเป็นผู้นำการอภิปรายเนี่ยจะทำให้การอภิปรายเนี่ยเหมือนกับลดระดับความรุนแรงลงไหมฮะหรือว่ายังไงบ้าง
อันนี้เป็นเรื่องภายในของพรรคเพื่อไทยเขานะครับ เขาจะให้ใครอภิปรายหรือไม่อภิปรายนี่ ผมไม่สามารถที่จะไปก้าวล่วงเขาได้
นอกจากนี้นายสุเทพยังปฏิเสธด้วยว่าการเสนอชื่อนายธาริตเพ็งดิตอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษหรือ ดี เอส ไอ และนายสมบัติธำรงธัญวงศ์เป็นคณะกรรมการข้าราชการตำรวจหรือกตรแบบสรรหาไม่ใช่เป็นการถือประโยชน์ต่างตอบแทนซึ่งตนเห็นว่าการที่พรรคเพื่อไทยออกมาให้ข่าวเช่นนี้มีความจงใจทำให้เข้าใจผิดในเรื่องนี้เพราะทั้งสองคนมีคุณสมบัติที่สามารถนำเข้าสู่การพิจารณาได้ส่วนจะได้รับการคัดเลือกหรือไม่ขึ้นอยู่กับการพิจารณาของกตรในวันที่ ยี่สิบ มกราคมนี้ค่ะ
วันนี้